จัดให้จัดให้และจัดให้ครับกลับมาแล้วกับจัดให้ในปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ได้ทำมาหลายครั้งหลายเดือนเลยนะครับ กลับมาครั้งนี้มากับสเปคที่น่าสนใจเด็ดดวงมากๆ เพราะว่าราคาการ์ดจอเริ่มลงแล้วถึงเวลาเกมเมอร์เฉิดฉายแล้วนั่นเองนะครับ จัดให้ในวันนี้งบ สองหมื่น ปลายปลายการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ซี พี ยู Core ไอ ห้า สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะลื่นทุกเกม ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันได้เลยครับ จัดให้จัดให้และจัดให้ครับกลับมาพบกันแล้วนะครับอยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนั่นเองนะฮะวันนี้ครับจัดให้ในช่วงงบประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับเป็นเซตที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยแน่นอนช่วงนี้อย่างที่แจ้งไปในช่วงเกริ่นเกมเมอร์กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งเพราะราคาการ์ดจอน่ารักมากๆในช่วงนี้หลายๆแบรนด์เริ่มทำราคาลงมากันแล้วนะครับจากกระแสไม่ว่าจะเป็นเหรียญลงนะครับจากกระแสกดดันของเราเกมเมอร์แล้วก็ ตลาดโลกด้วยนะครับจัดให้ในวันนี้กับงบ สองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทมาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับเป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับหก Core สิบสอง Thread นะฮะถามว่าทำไมใช้ตัว ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด มันยังแรงอยู่เหรอพี่บอกเลยว่ายังแรงอยู่นะครับแล้วที่สำคัญราคาเขาน่ารักด้วยถึงแม้จะไม่ใช่ตัวเจนล่าสุดใช่ไหมแต่ Gen สิบเอ็ด ก็เพียงพอต่อการเล่นเกมนะครับการใช้งานต่างๆได้อีกด้วยนะครับราคาน่ารักมากๆอยู่ในช่วง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในฟากฝั่งของ แรมครับ ADBIG เลือกใช้แรมในสเปคไกด์ตัวนี้นะครับเป็นแรมจาก Colorful ในรุ่น Battle Axe ที่เคยรีวิวกันไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแรมของ Colorful ตัวนี้จุดเด่นคืออะไรรู้ไหมฮะราคานั่นเองราคามันถูกมากนะครับแปดกิกะไบต์ หนึ่งแถวราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับเป็น bus speed อยู่ที่ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ด้วยใส่ไปเลยครับหนึ่งคู่สองแถวเป็น สิบหกกิกะไบต์แบบ Dual Channel แรงแจ่มๆราคาประหยัดไปเลยในฝั่งของเมนบอร์ดนะครับเราก็เน้นในตัวเลือกที่ดีขึ้นมาจากตัวเมนบอร์ดที่เป็นตัวประหยัดใช่ไหมรอบนี้ใช้เป็นชิปเซตที่สูงขึ้นมาอย่าง บี ห้าหกศูนย์ นะครับเพื่อให้รองรับกับตัวมาตรฐาน เอ็ม ดอท ทู เรื่องของ Bus Speed RAM ด้วยนะครับเป็นตัว ASRock บี ห้าหกศูนย์ นะครับราคาก็อยู่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเข้าคู่กันได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู และแรมที่เราเลือกมารวมถึงการ์ดจอพระเอกของเราในวันนี้เลยที่ทำให้ตัวเครื่องตัวนี้ราคาน่ารักขนาดนี้นั่นก็คือการ์ดจอ GeForce RTX สาม 3060 จากค่าย Inno ทรี ดี นั่นเองนะครับ ราคาของพี่แกนี่ต้องยกนิ้วให้เลย สุดยอดจริงๆนะครับ ราคาอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หาซื้อกันได้ผมจะเปิดวาร์ปเอาไว้แกนวาร์ปทำงานเรียบร้อย เรื่องของการ์ดจอตัวนี้แน่นอนครับเป็น แอล เอช อาร์ นะฮะ แต่ประสิทธิภาพในการเล่นเกมเหมือนเดิม เล่นเกมได้ตั้งแต่ Full เอช ดี ไปจนถึง ทู เค นะครับ ในกลุ่มของ Full เอช ดี ก็เล่นเกมในรูปแบบปรับสุดได้ ในฝั่งของ ทู เค เล่นปรับกลางหรือปรับไฮก็ไม่ใช่ปัญหานั่นเองนะครับ และจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือที่เก็บข้อมูลนะครับ ไหนๆก็มาสักขนาดนี้แล้ว ที่เก็บข้อมูลก็ต้องใช้ตัวที่มีคุณภาพแน่นอนครับ อย่างตัว Kingston เอ็น วี วัน ที่จะเป็นตัว เอส เอส ดี ในรูปแบบ เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ สปีดเร็วแรงนะครับ ที่สำคัญประหยัดไฟไม่กินพื้นที่อีกด้วย ความจุ ห้าร้อย กิกะไบต์ ราคาไม่แพงมากเช่นกันนะครับ ส่วนตัว Power Supply เพื่อที่จะให้รองรับกับ System ได้อย่างลงตัวนะครับ เลือกใช้ Power Supply ที่มีคุณภาพกันหน่อยเนาะ เพราะว่าเผื่อจะรองรับไปในอนาคตเปิด Gen สิบสาม Gen สิบสี่ มาในฝั่งของ Intel หรือจะเปลี่ยนไปเป็น Ryzen ก็ยังใช้ได้ อย่างตัว Power Supply จาก Thermaltake นะครับ ในรุ่น ที อาร์ ทู หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทที่เป็น แปดสิบ พัทไว้ด้วย ในเรื่องของการจ่ายไฟนี่ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็ได้มาตรฐานอย่าง แปดสิบ พัทนะครับ ที่เป็นตัวมาตรฐานประหยัดไฟ ก็จะบ่งบอกถึง Quality ของ Material นะครับ และที่สำคัญตัว Power Supply เนี่ยเขามีประกันแบบ On-Site Service ด้วยนะ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Power Supply จากทาง Thermaltake และปิดท้ายกันด้วยตัวเคสนะครับ เคสเนี่ยต้องบอกว่าเลือกยากมากๆ เพราะผมทำราคาให้อยู่ในช่วง สองหมื่น นะฮะ ไม่ให้เกิน สามหมื่น นะ โดยเคสนะครับ ตัวที่ไกด์มาให้จะเป็น XIGMATEK EROS นะครับ ในตัว วี ทู ราคาก็ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับจะไปใช้เคสตัวอื่น แต่ราคาก็อาจจะเสริมขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกละกันนะครับ เซ็ตทั้งหมดนะฮะขึ้นอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อย ผมเปิดวาร์ปเอาไว้ให้ด้วยให้ไปกดกันได้เลยเปลี่ยนใหม่และ เราจัดสเปคต้องมีวาร์ปให้ไปซื้อใช่ไหมล่ะครับ ไปจิ้มกันได้ด้านล่างเลยนะ แต่อย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบจริงในการเล่นเกมกัน ว่าสเปคนี้จะทำในเรื่องของประสิทธิภาพได้ดีมากน้อยแค่ไหนกับจัดให้ตามไปดูกันต่อได้เลยครับ จัดให้จัดให้และจัดให้เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับสเปคที่ไกด์กันมาในวันนี้นะครับราคากำลังดีเลยนะครับอยู่ในช่วง สองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าเซตนี้เพื่อนๆจะชอบใจกันนะส่วนเพื่อนๆที่มองว่าชิ้นส่วนบางอย่างอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยไปทำกันได้เลยนะครับมีความเห็นอย่างไรก็มาแชร์กันได้นะครับเราไม่ว่าการเซตนี้ ADBIG ไม่ได้ขายนะครับ ADBIG เป็นไกด์ให้เป็นตัวอย่างให้ในการจัดสเปคเพื่อนๆจะไปใส่ ซี พี ยู Gen ใหม่ Gen สิบสอง ก็ได้หรือจะปรับไปเป็น ไอ เจ็ด หรือจะเปลี่ยนไปเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆและผู้บริโภคมากๆเลยคือราคาการ์ดจอนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าขอให้เพื่อนๆใจเย็นๆเพราะราคาการ์ดจอเริ่มกลับมาสู่ทิศทางที่มันควรจะเป็นแล้วนะครับเริ่มเห็นหลายแบรนด์เปิดและเปิดก่อนได้เปรียบราคาลงกันมานะครับก็หวังให้เหล่าเกมเมอร์ทุกคนนะครับได้คอมใช้สักทีหลังจากที่รอคอยราคามัน drop ลงมาแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสัญญาว่าจะมาแน่นอนกับจัดให้จัดให้และจัดให้อยากดูสเปคไหนอยากดูเอาไปใช้งานแบบไหนอย่างไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันได้ใหม่ในจัดให้ episode หน้าครับสวัสดีครับ